งามขนาดไหน ใช้ได้ไหม ได้ไหมฮะ ล้างห้องเครื่องก็สะอาด ขาวนวลเหมือนหน้าเมีย พอพ่นสี ก็ให้ เงา งาม แบบนี้ ถึงจะถือว่าเป็นช่างถูกต้องไหมฮะ ถึงจะถือว่าเป็นช่างนะ เป็นไงฮะท่านครับ มาสวัสดีทุกท่านครับวันนี้พ่นสีห้องเครื่องฮะ ทำความสะอาดไปเมื่อวานนะครับผมทีนี้เราพ่นสี นะครับพ่นสีเสร็จเรียบร้อยผมจะลงแลกเกอร์เพื่อความเงา หากไม่มีแลกเกอร์ สีก็จะไม่ขึ้นนะครับผมสีก็จะมีเงาแวบ เงาขึ้น ดูฮะ เริ่มมีน้ำมีนวล ทีนี้แลกเกอร์ที่ผมใช้ก็จะเป็น 2K นะครับผมก็จะเป็นแลกเกอร์ของอะไรก็ได้ 2K 4:1 ก็หมายความว่ามี hard มีแลกเกอร์นะครับมีเคลือบมี hard ก็คืออีพ็อกซี่เพิ่มความแข็ง เขาจะ แข็ง รอทนรอยขีดข่วนขึ้นนะฮะ ทนรอยขีดข่วนสำหรับ พ่นห้องเครื่องหรือพ่นสี รถยนต์ก็ดีฮะผมใช้ ยี่ห้อนี้ก็คือใช้มาแต่นานๆก็จะมียี่ห้อต่างๆนะครับผม แต่ผมเลือกใช้ยี่ห้อนี้ ผมไม่ได้รีวิวสินค้านะครับวันนี้ผมจะมาพ่นสี ห้องเครื่องพร้อมกับลงแลกเกอร์ การผสมนั้นก็คือ4:1นะครับ แลกเกอร์4ส่วน hard 1ส่วน ก็คือใช้ฟุตเหล็กทาบเลยฮะสมมติว่า ตอนนี้นะครับผมใช้ แลกเกอร์2ส่วนเราจะพ่นเสร็จรอบที่2แล้ว hard ก็ 0.5 ยังไม่ถึง1นะฮะมาเรามาพ่นกันเลยผมพ่นรอบแรกไปแล้วนะฮะ พ่นรอบแรกไปแล้วก็ยังไม่ขึ้นเท่าไหร่นะครับเราจะทิ้งระยะไว้ให้เขานั้น หมาดหรือแห้ง ผสมเรียบร้อยครับพ่นง่ายครับผมไม่ต้องผสมแลกเกอร์ไม่ต้องผสมทินเนอร์นะครับแลกเกอร์กับ hard ผสมกันก็พร้อมฮะ หากเป็นสี ที่พ่นนะครับผมถ้าเป็นแม่สีนี้ค่อนข้างที่จะหนืดนะครับ แม่สีที่ซื้อมาสีม่วงหนืดมากพ่นไม่ออกครับเราต้องผสมทินเนอร์1ส่วน1:1นะครับผม1:1เลย มาเรามาพ่นกันเลยครับผมไม่เคยพ่นสีรถยนต์ครั้งแรกที่พ่นสีรถยนต์ ก็ให้เพื่อนๆดูว่า พอไปวัดไปวาได้ไหมนะครับไปวัดไปวาได้ไหมฝั่งนี้ทำไมเข้มฝั่งนี้ทำไม ทำไมออกแดง อยู่ในร่มฮะ ฝั่งนี้ <laughs> นะครับ อยู่กลางแดด ฝั่งนี้ในร่มนะ เพราะฉะนั้นสีที่เป็นสีมุก หรือว่าสีที่ เป็นรูไซส์พ่นยากมากนะครับผม ก็ขึ้นอยู่กับรองพื้น ถ้ารองพื้นอ่อน ขาวก็จะขึ้นแดง ถ้ารองพื้นเข้มเทา ขาวก็จะขึ้นเป็น ม่วง น้ำเงิน มาเรียบร้อยครับผม สีรุ่นนี้นะฮะ 2K ไม่ใช่แลกเกอร์ธรรมดาครับ 2K ก็คือ2ส่วนแลกเกอร์ผสม hard มีความแข็ง พ่นกันเลยฮะ ครั้งแรกที่พ่น ฮะ ผมพ่นหนึ่งรอบไปแล้ว รอให้หมาด รอให้แข็ง มารอบสองต่อ กา ฝั่งนี้พ่นขึ้นพ่นลง ฝั่งนี้พ่น ขวาง พ่นเลยฮะ เรามาดูกัน อย่าพูดเยอะเจ็บคอใช่ไหมฮะท่านฮะ มาพ่น สี เคลือบเงากันเลย มา ปรับหัวกาให้เป็นสเปรย์ฝอยๆฮะ ได้หน้าใหญ่ๆ ล้างห้องเครื่องก็ ขาวสะอาด เรียบเนียนเหมือนหน้าเมียไปแล้วนะฮะ เราพ่นแลกเกอร์กัน ว่าจะ เงางามขนาดไหน เงางามขนาดไหน ใช้ได้ไหม การพ่นนั้นก็คือพ่นด้านบนลงด้านล่างนะครับ เพราะเม็ดสีละอองสีเขาจะ ปลิวลงด้านล่างนะฮะ เราก็ชิงพ่นด้านล่าง เป็นสิ่งสุดท้ายนะครับ ก็ไล่จากบนสู่ล่าง ถือว่า ได้เรื่องเลยนะฮะ ฝั่งนี้ก็ไล่ฮะ รอบสองครับผมรอบสอง เรามาดูความเงางามของเขากัน ว่าการพ่น ครั้งแรกของผม นะครับ ครั้งแรกในชีวิตการพ่นสีรถยนต์พ่นสีของนิปปอนเพนท์ มันเงาขนาดไหนฝั่งนี้ฮะ เน้นเลยนะครับผมเน้นให้ไหลเลย ถ้าอยู่ด้านบนเอาเงางามเลย เน้นให้ไหลเลย สีแบบไม่ได้ขัดนะครับไม่ได้ขัด หยาบก่อนลงแลกเกอร์นะครับผม การที่ผสมสี ที่สีแม่สีที่เข้มหรือว่าหนืดนั้นพ่นยากครับพี่น้อง ปกติแล้วสี2ส่วน ทินเนอร์1ส่วน แต่นี้สี1ส่วนต้องทินเนอร์1ส่วนนะครับ ว่าแม่สีเขาหนืดมาก เราหาเทคนิคใครเทคนิคมันนะครับผม เอาให้สวยงามเอาให้ฉ่ำไปเลย แลกเกอร์ก็เล่นให้ฉ่ำเลย เอายังฮะ เงายัง เอายัง ผมก็ว่าได้เรื่องแล้ว ได้เรื่องแล้วครับผม ได้เรื่องแล้ว เงาดีไหมฮะ พี่น้องครับ เงาแวบเลย ครั้งแรกนะครับในการพ่นสีรถยนต์ของผม ผมพ่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวา อันนี้พ่นมือซ้ายนะฮะ เชื่อมก็เชื่อมได้ทั้งซ้ายทั้งขวา อันนี้ไม่ได้โม้นะครับ จริงๆฮะ ขวาตายซ้ายสลบเลยแล้วกันฮะ <laughs> เอาให้ฉ่ำเลย ปรับหมด ถ้าส่วนที่ เป็นส่วนเล็กๆอยู่ด้านใน ปรับด้านตั้ง ปรับด้านตั้งนะ เราจะพ่นขึ้นพ่นลงเนี่ย ส่วนที่เก็บ จบครับผม หมดแล้ว หมดแล้วก็เกลี้ยงกิ๊บด้วย มาดูผลงานกันครับ การพ่นสีครั้งแรก การพ่นสีครั้งแรกเป็นไงฮะ ช่างกอล์ฟอานนท์ พ่นสีครั้งแรก ได้ไหมฮะ ล้างห้องเครื่องก็สะอาด ขาวนวลเหมือนหน้าเมีย พอพ่นสี ก็ให้ เงา งาม แบบนี้ ถึงจะถือว่าเป็นช่างถูกต้องไหมฮะ ถึงถือว่าเป็นช่างนะ เป็นไงฮะ ท่านครับ พอไปวัดไปวาได้ไหมฮะ ฝีมือการพ่นสี พอวัดไปวาได้ไหม สีนี้พ่นยากฮะ สีนี้พ่นยากนะครับ รองพื้นกันสนิมนะฮะ ไม่รองพื้นขาวนะครับ พ่นยาก ม่วงประกายมุกครับผม ม่วงรูไซ ไปครับผม จบครับผมพ่นสีรอแห้ง เราไปไถนากันต่อ 2K นะครับ แลกเกอร์และ hard ยี่ห้อไหนก็ได้นะฮะ แต่ผมใช้รุ่นนี้มันจะมี hard มีความแข็งทั้งฟิล์ม ทั้งแข็งอีพ็อกซี่ จบครับพี่น้อง ไปครับผม รถแรงไม่แรงครับ ขอให้ห้องเครื่องสีแดงไว้ก่อนอะไรประมาณนั้น ไม่ใช่ห้องเครื่องผมคือ เมื่อเปิดห้องเครื่องมาก็พบกับความอกหัก ไม่มีความปราชัย ไม่ได้เคยพาสาวไปนอนคว่ำนอนตะแคงฮะ <laughs> โดนแต่รถเก๋งใหม่ๆ ช้อนหน้าแกง พาสาวช้อนหน้าแกง พาสาวไปอุ้ม ได้เรื่องเลย ได้เรื่องไงครับ เงาวะมานี่ เงาไหม ได้ไหม น่าซื้อมาใช้ฮะ 380 0.8 0.2 ก็1 ลิตร 1 ลิตร 300 กว่าบาท น่าซื้อมาใช้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ